บทต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การแบ่งประเภท ของเฟียนะครับ ตักซีมุนฟิอลิบิอติบาริ ซามานิฮี ก็คือการแบ่งประเภทของเฟีย ด้วยการพิจารณาเวลาของมัน นะครับประเภทแรกก็คือฟิอมาดี ฟิอมาดี มาดูกอวาอิดของฟิอมาดีนะครับ อัลฟิอลุลมาดี ฮุวะกุลลุฟิอลินยะดุลลุอะลาฮุซูลิอามัลินฟิซซะมานินมาดี ฟิอมาดีคือ ทุกๆกิริยา ที่บ่งชี้บน การกระทำหนึ่งที่เกิดขึ้นในเวลาอดีต นะครับต่อไปเป็นฟิอมุดอเราะห์ คือกอวาอิดของมันก็คือ อันฟิอลุลมุดอริอุฮุวะกุลลุฟิอลินยะดุลลุอะลาฮุซูลิอามัลินฟีซะมานินฮาดิริ อวิลมุสตักบัลิ ฟิอมุดอเราะห์คือทุกๆกิริยา ที่บ่งชี้ บน การเกิดขึ้นของการกระทำหนึ่ง ในเวลา ปัจจุบันหรืออนาคต วะลาบุดดะอัยยะกูนะมับดูอันบิฮุรูฟิน มินอะฮรุฟินมุดอริอะติ วะฮิยัลฮัมซะตุวันนูนวันยาอุวัตตาอู และจำเป็นที่จะต้อง มีในส่วนแรกของฟิอมุดอเราะห์ อักษรหนึ่งจากอักษรมุดอเราะอะห์ ก็คือ ฮัมซะห์นูนยาตา ต่อไปประเภทที่3คือฟิอลุลอัมริฟิอมัร ฟิอมัรคือ ฟิอลุลอัมริฮุวะกุลลุฟิอลิน ยุตลบุบิฮิฮุซูลุชัยอินฟิซซะมานินมุสตักบัลิ ฟิอมัรคือทุกๆการกระทำทุกๆคำกริยาที่ ใช้มันขอให้เกิด การกระทำหนึ่งในเวลาอนาคต ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของแต่ละเฟียนะครับ ตัวอย่างของเฟียมาดีก็คือ วะกอฟะรอจุลุ วะกอฟะรอจุลุ อันนี้วะกอฟะนี่เป็นเฟียมาดี นะครับ เฟียมาดีอัลรอจุลุอันนี้เป็นอิเซม เป็นฟาอิลเป็นผู้ที่กระทำวะกอฟะแปลว่า หยุด การหยุด อัลรอจุลุแปลว่าผู้ชาย วะกอฟะรอจุลุแปลว่าผู้ชายคนหนึ่งได้หยุด นะครับ อันนี้คือการกระทำ นะครับอัลรอจุลุก็เป็นผู้ที่กระทำการกระทำนั้น ครับอีกตัวอย่างหนึ่งของฟิอลมาดีก็คือ จาอาตินบินตุ อันนี้จาอาติลบินตุ จาอัต อันนี้เป็นตาตัวนี้เป็นตาที่ติดอยู่กับฟิอลมาดีนะครับจาอัตตัวนี้เป็นฟิอลมาดีมีตาที่ติดอยู่กับฟิอลมาดีตาซากินะนะครับ บ่งชี้การเป็นมุอันนัสหรือการเป็นเพศหญิงของฟิอลมาดีนะครับ จาอัตเป็นฟิอลอันบินตุเป็นฟาอิลหรือว่าผู้ที่กระทำการกระทำนั้นนะครับ ก็คือผู้หญิง ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ผู้หญิง ได้มาแล้วเด็กผู้หญิงได้มาแล้ว นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างของฟิอลมุดอเราะห์นะครับ อักซิลุยะดัยยะ อักซิลุ อักซิลุนี่เป็นฟิอลมุดอเราะห์นะครับ ยะดัยยะ อันนี้เป็นมัฟอูลดังนั้นฟาอิลผู้ที่กระทำการกระทำนี้ก็คือ เป็นคำที่ซ่อน อยู่ในฟิอลมุดอเราะห์ตัวนี้ก็คือ ตักดีรก็คืออานะฉัน อักซิลุแปลว่าฉัน กระทำ ฉันทำการล้างฉันจะล้างมือของฉัน ใช่ไหมฉันกำลังล้างมือของฉันหรือว่าฉันจะล้างมือของฉันอันนี้ แปลได้ในเวลา อนาคตแล้วก็ในเวลา ปัจจุบันนะครับ ของฟิอลมุดอเราะห์ความหมายของมันก็คือเวลาอนาคตหรือว่าเวลาปัจจุบันฉันจะล้างหรือว่าฉันกำลังล้างมือของฉัน นะครับอักซิลุดังนั้น ที่คำว่าอักซิลุนี้จะมีอาลิฟอยู่ข้างหน้ามันนะครับ อาลิฟตัวนี้เขาเรียกว่าฮูรุฟมุดอเราะห์นะครับเป็นเครื่องหมายของฟิอลมุดอเราะห์ ครับต้องมีนะครับฟิอลมุดอเราะห์ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตะกุลุนบินตุ ตะกุลุนบินตุตะกุลุนนี่ก็เป็นฟิอลมุดอเราะห์นะครับ อัลบินตุเป็นฟาอิลเป็นผู้ที่กระทำการกระทำตะกุลุนบินตุ ตะกุลุเป็นฟิอลมุดอเราะห์มีเครื่องหมายมุดอเราะห์อยู่ข้างหน้ามันก็คือตัวตานะครับเป็นเครื่องหมายมุดอเราะห์ นะครับตะกุลุแปลว่ากินอัลบินตุแปลว่าเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงกำลังกินหรือว่าจะกิน นี่แปลได้สองความหมายแล้วแต่นะครับดูสภาพการ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของฟิอามัดนะครับฟิอามัด คือ อิลอับบิลกุรอติอิลอับบิลกุรอติอิลอับตัวนี้ ฟิอามัด จะถูกให้อ่านยาซัมหรือว่าให้อ่านสุกูลที่ตัวสุดท้ายของมันนะครับ อิลอับบิลกุรอติอิลอับเป็นฟิอามัดบิลกุรอติอันนี้เป็นยัดมัจรูด เราจะได้รู้มันในบทต่อไปนะครับ ท่านจงเล่นฟุตบอล ครับอิลอับบิลกุรอติท่านจงเล่นฟุตบอล นะครับฟิอามัดอิลอับตรงนี้ มีการตักดีดอันตาตักดีดฟาแอนผู้ที่กระทำมันอยู่